สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เกมการแข่งขันฟุตบอล Thaileague2 ครับณสนามอินทรีจันทรสถิตครับ เป็นเกมการแข่งขันระหว่าง Kasetsart FC ครับเปิดบ้านพบกับ Chainat Hornbill ครับ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวเกมเดินครับ Chainat Hornbill เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับ เปิดยาวขึ้นมาเลยครับชัยนาทดักไว้ได้ครับ แล้วเตะเคลียร์ออกมาก่อนครับมาที่วรินทร์โดยกับอีโซวรินทร์ให้ มาแต่ว่าจังหวะนี้เก็บบอลไม่อยู่ครับธนายุทธแต่ว่า Kasetsart โอ้โหดูครับ จังหวะที่วรินทร์เตะให้ มาที่ธนายุทธครับแล้วธนายุทธครับไป กระแทกใส่แล้วพลิกหนีมาครับพลธกร แล้วโอ้โหแล้วดูครับต้องเคลียร์ทิ้งออกไปก่อนชัยนาทอ้าวแล้วเคลียร์ดีด้วยครับเอาแล้วครับหลุดขึ้นมาครับ อัตตาเจสซี่อินเอียไหลมาแล้วยิงโอ้ไม่ได้ครับ โอ้จังหวะนี้ของชัยนาทครับ โอ้โหจังหวะ หัวตูมเดียวครับเกือบได้แล้ว เชนจอง เปิด ยาวขึ้นมาไม่แม่นครับจังหวะ2เป็นของชัยนาทครับ ไปขึ้นมาข้างหน้าจะให้อัตตาเอ้าว่าเอ้าแล้วจังหวะนี้ปะทะกันครับโอ้โหเป็นฟาวล์ของ อัตตาอินเนียครับ โอ้โหแล้วดูครับเดี๋ยวดูภาพช้าครับจังหวะที่ เปิดยาวขึ้นมาจะให้อัตตาครับ แล้วสไลด์ไปโอ้โห ทุ่มมาครับ เอาแล้วไปช้าแม่อัตตาเอาแล้วครับ1-1ครับแม่ด้วยสภาพสนามมันไปเร็วไม่ได้แล้วตัดสินใจยิงไกลก็ ตรงตัวธีรวุฒิครับ ดีกีผู้รักษาประตูทีมชาติไทยพลศรีเตชะ เอาครับเปิดขึ้นไปอีกทีหนึ่ง มาดูคราวนี้น้ำหนักยังไงดีกว่าเดิมครับแต่ก็ยังติด แล้วเอาแล้วครับ เลียวสุเกะครับ เลียวสุเกะได้เปิดแล้วปั่นโค้งหุยว่า ทศพลยังทุบทิ้งออกไปก่อนครับ แล้ว เปิดเกมสวนเอาติดน้ำนิดนึงครับ แล้วเปิดเกมขึ้นมาคราวนี้ก็ยังติดแล้วครับดักไว้ได้จังหวะ2ดวลลูกอากาศกันเป็นของชัยนาทครับ เตะ ลุ้นมาเลยครับ kick and hope แล้วจังหวะนี้อัตตาเร็วกว่าแต่ว่าปาขยุนวูครับโอ้โหเบียด ด้วยความใหญ่เลยครับ อัตตาเจสซี่ครับ โอ้โห ยุนวูให้สั้นๆครับ ให้มาที่อีจองชอน เลยกับปาขยุนวูครับ ปาขยุนวู ตัดสินใจเปิดยาวขึ้นหน้ามาแล้ววรชัยจังหวะนี้เก็บบอลได้ด้วยครับบอลติดน้ำนิดนึงครับวรชัย ให้เข้ามาตรงกลางแตะยาวแล้วแทงทะลุช่องเอาแล้วครับเลียวสุเกะได้ยัดด้วยซ้ายเข้ามายังติดครับ แล้วเคลียร์เที่ยวไปก่อนครับชัยนาทแล้วไปเข้าช้าใส่ เกียรติเลิศธรรมครับ แล้วจังหวะนี้เล่นต่อครับแล้วเลียวสุเกะนากาซาวะ เกมที่แล้วนี่ยิงประตูสุดสวยเลยนะครับแต่ว่า ก็พ่ายให้กับหนองบัวพิชยะไปครับดูครับ เลียวสุเกะนากาซาวะ จังหวะประมาณนี้แหละครับ แต่สาดยาวขึ้นมา แต่สวยกลับไปเป็นของชัยนาทครับจังหวะนี้ครับ Kasetsart เคลียร์ออกมาไม่ดี โชตะเข้าขวาโชตะจ่ายย้อนหลังนิดนึงครับแต่ยังได้อยู่แล้วซัดด้วยขวาเสาสองไม่มีใครเข้าชาร์จลูก ยิงของ ฟิตาลีคดีหลีครับ ดูครับ หลิวจีครับให้มาฟิตาลีก้มหน้าแล้วซัดด้วยขวาลูกนี้บอลผ่านหน้าปากประตูออกไปครับ ให้เข้ามาจังหวะนี้บอลก็ เลยไปถึงชัยนาทครับ ช่องเปิดขึ้นมาให้อัตตาก็ยังติดครับจังหวะต่อเนื่องเป็นของ Kasetsart ครับออก บอลมาทางซ้ายครับอยู่ที่ยศวัฒน์มนทายศวัฒน์ทางซ้ายมีมาแล้วทันไหมยังทันครับแล้วเปิดเข้ามาโอ้โห ลูกเปิดของอีโซครับวลินทร์ครับจะรับหน้าที่เปิดเข้าไปลุ้นแล้วครับ นาทีสุดท้ายแล้วครับในช่วง ทดเวลาบาดเจ็บครับโดยวลินทร์จำนงวัฒน์วลินทร์เปิดพุ่งเข้าไปแล้วได้มงเช็ดลูกนี้ บอลเบาแต่ว่ามีธงยกล้ำหน้าไปแล้วครับ จังหวะมงของ Chainat Hornbill ครับจังหวะนี้ครับเดี๋ยวมาดูภาพช้าครับจังหวะเปิดของวลินทร์ค่อนข้างน่ากลัวเลยครับเปิดเข้าไป แล้วแม่มงเช็ด เลียวสุเกะแล้วเปิดมาที่คริสเตียนอาเร็กออกมาทางขวาแล้วก็เบาไปครับจังหวะนี้วลินทร์ตัดบอลได้แล้วจะสวนเร็วแต่ว่าจ่ายเข้ามาอ้าวยังมีครับอัตตาแล้ว ลูกนี้ไปฟาวก่อนครับอัตตา โอ้โหจังหวะ เบียดกันอยู่กับอีจองชอนครับเดี๋ยวดูครับจังหวะนี้ครับ โอ้โหเหมือนมีขาไปเกี่ยวนะครับ ธนินทุ่มมาครับ แล้วเกี่ยวขึ้นมาจังหวะนี้อาต้าเจอความใหญ่ของอีจองชอนแล้วครับ ทางซ้ายของยศวัฒน์ครับให้ขึ้นหน้ามาแล้วแม่นด้วยครับเลียสุเกะเข้ากรอบเขตโทษแล้วยิงด้วยซ้ายยังติดอีโซซ้ายอีกทีนึงก็ยังติดเซฟครับโอ้โห ทศบลศรีเตชะครับ โอ้โหบอลจะแสกหน้าเขาอยู่แล้วครับยังมีมือขวา วรินทร์จำนงวัฒน์ครับ แล้ว ให้ไม่ดีครับจังหวะนี้ครับ ถูกเข้ามาครับคริสเตียเด็กแล้วจะหนีจังหวะนี้ครับเจอลุม2เสียบอลไปครับกนกแทงทะลุช่องขึ้นมาโอ้โหจะให้อาต้าเอ้าแล้วจังหวะนี้วิ่งแซงอาต้าแล้วยังไงครับประสิน ไม่ได้ว่าอะไรครับอาต้าล้มลงไปประสินให้เล่นต่อครับโอ้โห และจะเป็นยศวัฒน์มนทาครับ เป็นคนเปิดลูกเตะมุมลูกฟรีคิกลูกนี้ครับขออภัย แล้วเปิดมาตรงกลางแม่ล้มกิ่งล้มหงายกันไปครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วครับอย่างนี้ ยังไม่มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นเลยนะครับ ใน ช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับเอาละครับจังหวะนี้เบียดมาครับวรชัยได้เปิดมาเสาสองและอีโซมองเรียบร้อยเลยครับโอ้โหอีโซ สอดมามองลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหและโชว์สเต็ปแดนเลยครับแม่ โอ้โหดูครับอีโซ โอ้ลูกเปิดของวรชัยเจ้าประคำครับ 1-0 ครับ Kasetsart FC ครับขึ้นนำแล้วครับ โอ้โห ผู้เล่นชาวเมียนมานะครับดูครับวรชัยครับเบียดจังหวะนี้ครับ แล้วเปิดมาเสาสองครับและอีโซครับ โอ้โหดูครับวรินทร์ครับเบียดกับวรชัยจังหวะนี้ไม่ฟาวครับ จังหวะวิ่งมาเบียดไหล่ต่อไหล่กันครับแล้วเปิดแม่นมากครับวรชัย อีโซนี่มงก็จะจ่อแล้วครับไม่พลาดครับขึ้นนำครับ1-0ครับ Kasetsart FC ครับจากผู้เล่นหมายเลข27อีโซยกมาให้มาที่อีโซครับมีความไวอยู่แล้วครับอีโซ อีโซ อีโซ จี้มาเข้าขวาอีโซคนเดียวตอกส้นมาครับให้ยศวัฒน์วิ่งมาเปิดย่อยๆเสาสองก็ยังติดครับ ใจจองครับ โอ้โหมงสกัดเช็ดออกหลังไปได้ครับ หันหลังด้วยนะครับใจจองครับเดี๋ยวดูครับจังหวะเปิดของยศวัฒน์ครับ ใจจองครับโอ้โหดูครับเปิดเข้ามาจังหวะนี้ไขว้มาตรงกลางยังสกัดที่ออกไปได้ครับชัยนาท มาทางฝั่งขวายศวัฒน์หักข้อให้มาที่เลียวสุเกะนากาซาวะเปิด ย้อนกลับมาไกลลาดปัญญาโลดโอ้โหได้ยิงด้วยขวาลูกนี้ครับ ยังติดตัวสกัดครับ อุบอลนี้พุ่งตรงกรอบนะครับมาดูจังหวะเปิดของเรียวสุเกะนากาซาวะครับ เปิดเข้ามาครับไกลลาดยิงด้วยขวาแล้วยังมีนะครับ เกษตรศาสตร์จะได้ฟรีคิกครับในจังหวะนี้ แล้วเปิดมาตรงนี้ เป็นของอีโซตอกส้นมาที่คริสเตียนอาเร็กครับได้มองแล้วโยกเข้าขวาแล้วปั่นโค้งๆมายังโค้งไม่พอครับยังไม่ผ่านทศพลศรีเตชะแล้วจังหวะนี้ได้เป็นเตะมุมครับของ Kasetsart FC ครับดูครับคริสเตียนอาเร็กครับ โยมาเข้าเท้าขวาข้างไม่ถนัดนะครับแต่ว่าก็ต้องยิงแล้วฝั่งขวาครับมงคลชัย ให้มาแล้วจังหวะนี้อัธพลไหลมาขวาแล้วปฏิภาณชัยทำยังไงปฏิภาณชัยให้มาที่อัธพลเข้าซ้ายยิงบอลโค้งโอ้โห เกือบไปครับ ชัยนาท เกือบได้ประตูตีเสมอครับแต่ยัง มีสมาธิยอดเยี่ยมครับธีรวุฒิสรวนสันครับแม้ว่าจะโดนบังอยู่ 3-4 คนตรงนั้นครับแม่ เห็นบอลก็มาเปิดเข้ามาเอาแล้วได้ตวัดด้วยขวายังติดครับชัยนาท และจังหวะนี้ บอลเป็นของชัยนาทครับไหลมาเอาละครับได้ตั้งป้อมฟิตาลีเปิดมาลูกนี้ยังดักไว้ได้ และผู้ตัดสินก็เป่าสัญญาณนกหวีดหมดเวลาการแข่งขัน 90 นาทีครับ Kasetsart FC ครับ เฉือนเอาชนะ Chainat Hornbill ไปด้วยสกอร์1-0ครับ จากประตูชัยของอีโซหมายเลข 27 คนนี้แหละครับ